ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Biker of No กันอีกแล้วนะครับ รายการสาระดีๆที่จะมามอบความรู้ให้กับเรา Biker นั่นเองนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆจะมาพบกับ 7 อันดับมอเตอร์ไซค์ที่สามารถลุยน้ำได้สูงมากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ เนื่องด้วยโอกาสครับที่มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยหลายพื้นที่เลยครับในประเทศไทยนะครับณตอนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นะครับ ผมก็เลยปิ๊งไอเดียนะครับว่าผมควรที่จะจัดอันดับนะครับ เกี่ยวกับประเภทของรถนะครับ ย้ำนะครับว่าประเภทของรถครับไม่ใช่เฉพาะตัวรถนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะตั้งชื่อว่าเป็นรถก็เถอะนะ แต่จริงๆแล้วคือแยกเป็นแบบประเภทไปนะครับ ว่ารถประเภทอะไรครับที่สามารถลุยน้ำได้เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ จนถึงสูงหรือลึกมากที่สุดนะครับ 7 อันดับด้วยกันนะครับ แยกเลยครับตามประเภทนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่ใช้รถจักรยานยนต์แล้วก็ต้องขี่รถลุยน้ำเนี่ยเป็นประจำครับว่าตัวเองเนี่ยขี่รถประเภทนี้นะครับรถของคุณเนี่ยสามารถลุยน้ำได้ประมาณไหนนะครับจะได้ไม่เกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่านะครับในคลิปนี้ครับจะมีรถประเภทไหนนั้นนะครับ แล้วแต่ละประเภทเนี่ยลุยน้ำได้ลึกเท่าไหร่ และประเภทอะไรจะสามารถลุยน้ำได้ลึกหรือสูงมากที่สุดนั้น ก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เย้หากชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามช่อง X RIDER คนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อันดับที่ 7 สกูตเตอร์สำหรับอันดับที่ 7 นี้ครับก็ตกเป็นของสกูตเตอร์นะครับหรือว่าที่เรียกกันคือรถออโต้นั่นเองครับในบ้านเรานะครับ ซึ่งรถออโต้นะครับก็อาทิเช่นนะครับ PCX นะครับ160 Click 160 NMAX Aerox ADV นะครับทั้ง 150 และ 350 นะครับ Forza ด้วย 350 นะครับ XMAX ก็ด้วย Fino Scoopy Vespa และโดยเฉพาะ Lead 125 ครับที่คันเล็กๆล้อเตี้ยๆนะครับ ซึ่งการลุยน้ำของรถออโต้ครับถือว่าทำได้แย่มากที่สุดนะครับในบรรดารถจักรยานยนต์นะครับ เพราะว่านะครับรถประเภทนี้ครับมักจะวางเครื่องแนวนอนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ และด้วยขนาดล้อที่เล็กนะครับ แล้วก็เรียกว่าชิ้นส่วนพวกเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยมักจะพ่วงติดไปกับล้อหลังครับทำให้ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศเอ่ยท่อเสียเอ่ยหรือว่าแม้แต่พวกรูระบายน้ำต่างๆเนี่ยในเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลยนะครับเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับถนนนะครับ ซึ่งรถสกูตเตอร์นะครับหรือว่ารถออโต้เนี่ยนะครับความสามารถในการลุยน้ำโดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 เซนติเมตรถึง 40 เซนติเมตรนะครับก่อนที่เครื่องยนต์เนี่ยจะดับนั่นเองนะครับหรือถ้าให้เทียบกับร่างกายคนครับเอาคนสูงประมาณ 170 เนี่ยน้ำท่วมนะครับแค่ประมาณแถวๆครึ่งหน้าแข้งนะครับหรือว่าอาจจะแค่เลยหน้าแข้งแต่ยังไม่ถึงหัวเข่าเนี่ยก็ไม่สามารถขี่ลุยได้แล้วนะครับเรียกว่าการขี่รถลุยน้ำประมาณแค่ครึ่งหน้าแข้งเนี่ยหาเจอได้บ่อยมากครับสำหรับในเมืองในกรุงเทพนะครับไม่ต้องไปปรับต่างจังหวัดลุยน้ำตามพวกทางออฟโรดเลยครับเอาแค่ในเมืองเนี่ยก็ถือว่าลำบากแล้วนะครับสำหรับการลุยน้ำได้ประมาณนี้นะครับอันดับที่ 6 รถโมเปดก็สำหรับรถโมเปดนี่นะครับก็จะเป็นพวกเวฟนะครับ 110 125 นะครับ Yamaha Finn นะครับ Suzuki Smash นะครับ หรือแม้แต่ Suzuki Rider J Crossover ครับ ก็ไม่พ้นข้อนี้นะครับ ซึ่งรถประเภทโมเปดเนี่ยนะครับ จะสามารถครับลุยน้ำได้ลึกกว่ารถแบบสกูตเตอร์เล็กน้อยครับ เพราะว่านะครับรถประเภทนี้ครับยังวางเครื่องแบบแนวนอนครับ แล้วก็มีความสูงจากพื้นเนี่ยไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทำให้เวลาขี่รถลุยน้ำนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะมิดเครื่องแล้วนะครับ แต่จุดที่เรียกว่าดีกว่าหรือว่าเหนือกว่ารถพวกสกูตเตอร์เนี่ยนะครับ ก็คือนะครับความกว้างของล้อครับที่จะกว้างกว่ารถสกูตเตอร์นะครับใส่ล้อ 17 นิ้วเอาง่ายๆนะครับถ้าเป็นรถสกูตเตอร์ก็จะเป็นแค่ 14 นิ้วนะครับทำให้ความสูงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับและก็ที่ทำให้มันลุยน้ำได้ลึกขึ้นกว่ารถพวกสกูตเตอร์นะครับเพราะว่ากรองอากาศครับมันอยู่สูงกว่านั่นเองครับโดยกรองอากาศครับอย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้แหละกรองอากาศพวกรถเวฟรถฟินเนี่ยมันจะอยู่แถวบังลมด้านหน้านะครับซึ่งความสูงของกองอากาศเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าสูงใช้ได้นะครับโดยความสามารถนะครับของการลุยน้ำของรถมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 45 ถึง 55 เซนติเมตรนะครับหรือถ้าเทียบกับร่างกายคนครับก็คือขี่ลุยน้ำครับลึกระดับประมาณใต้หัวเข่านะครับจนถึงเลยหัวเข่ามาเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ครึ่งน่องอะไรอย่างนี้ครับจะอยู่ประมาณแถวเลยหัวเข่านิดหน่อยครับกับคนสูงประมาณ 170 นะครับก่อนที่น้ำเนี่ยจะเข้ากองอากาศและทำให้เครื่องดับนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นกองอากาศแบบเปิดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเปิดแยกออกมานะครับฝาหน้าฝาหลังเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีน้ำเนี่ยเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับเลยเป็นการไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าจะขี่ลุยน้ำเนี่ยที่สูงท่วมเท่ากับตำแหน่งกองอากาศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครขี่รถโมเปดเนี่ยพยายามอย่าให้ขี่รถเนี่ยลุยน้ำสูงเท่ากับกองอากาศนะครับอันดับที่ 5 รถประเภท chopper หรือว่า cruiser นะครับ รถประเภท chopper นะครับหรือว่า cruiser เนี่ยครับก็ให้ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นพวกตระกูล Rebel นะครับ Bolt นะครับเป็นต้นนะครับซึ่งรถพวกนี้นะครับจะมีความสามารถครับลุยน้ำได้ลึกนะครับประมาณ 40 ถึง 60 เซนติเมตรนะครับหรือเรียกง่ายๆคือก็พอๆกับพวกโมเปดครับแต่ว่ามันอาจจะสูงกว่านิดนึงครับโดยข้อเสียนะครับของรถประเภทนี้ครับก็คือกองอากาศเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างต่ำครับเรียกได้ว่าเกือบทุกรุ่นอะที่เป็นทรงเนี้ยนะครับกองอากาศเนี่ยจะอยู่ใต้ที่นั่งคนขับนะครับแล้วก็รถด้วยรูปทรงประมาณเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต่ำอยู่แล้วล่ะนะครับมันทำให้ระยะนะครับน้ำถึงกองอากาศเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับแต่ข้อดีก็คือรถประเภทนี้มักจะเป็นเครื่องแนวตั้งซะเป็นส่วนใหญ่ครับก็เลยพอจะหนีน้ำได้เอาง่ายๆนะครับแต่หลักๆแล้วคือความสูงนะครับของกองอากาศเนี่ยจะพอๆกับพวกรถเวฟนะครับ ก็เลยขี่รถได้ประมาณเดียวกันครับแต่ว่าผมให้ไว้ว่าบางคันเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าพวกกองรถเวฟนะครับก็เลยได้ไปอันดับที่5นะครับ อันดับที่ 4 ประเภทรถ sport moped ก็สำหรับรถประเภท sport moped ครับก็อย่างเช่นนะครับ Yamaha Exciter นะครับ Suzuki Raider นะครับเป็นต้นนะครับ ซึ่งรถประเภทนี้ครับจะมีข้อดีครับในการลุยน้ำคือ มันจะใช้เครื่องยนต์ครับแนวตั้งนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ครับตัวเดียวกับพวกสปอร์ตนะครับหรือว่ารถมอเตอร์คอร์สเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีความสูงครับหนีน้ำเนี่ยได้เยอะนะครับ ความสูงนะครับเครื่องยนต์จากพื้นถนนเนี่ยจะสูงกว่าพวกเครื่องยนต์เวฟนะครับทำให้นะครับโอกาสน้ำที่จะเข้าไปโดยตรงในเครื่องยนต์เนี่ยมีโอกาสน้อยนะครับ และข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ เรื่องของกรองอากาศนั่นเองครับรถประเภทนี้ครับกรองอากาศเนี่ยจะอยู่ใต้ที่นั่งคนขับนะครับ ซึ่งมีความสูงเนี่ยสูงมากครับ สูงกว่าพวกรถเวฟนะครับ และด้วยลักษณะนะครับของกรองอากาศของ Exciter นะครับ หรือว่ากรองอากาศของ Raider เนี่ยที่มันจะเป็นคล้ายๆกระมังนะครับ เอาง่ายๆคือมันไม่ได้เปิดแยกแบบพวกรถเวฟอะไรเงี้ยนะครับ มันจะเปิดเป็นแบบฝาบนฝาล่างนะครับ ก็ทำให้นะครับโอกาสน้ำที่จะเข้ามาตามรอยต่อของกรองอากาศเนี่ยทำได้น้อยนะครับ ซึ่งถ้ามันจะเข้าได้นะครับ มันก็เข้าคือทางปากแตรเลยอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะ ใครที่ขี่รถรุ่นนี้นะครับ ดูไม่ยากเลยครับว่ารถตัวเองไปได้หรือไม่ได้ครับ ดูจากน้ำตรงเบาะนะครับว่ามันจะถึงเบาะหรือยังครับ ถ้ามันจะถึงเบาะนะครับ ก็ไม่สมควรไปต่อครับ แต่ถ้ามันยังอยู่แถวเครื่องอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถขี่ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งความสามารถในการลุยน้ำครับของพวก sport moped ครับ จะสามารถครับลุยน้ำได้ลึกถึง 55 ถึง 60 เซนติเมตรครับ หรือถ้าให้เทียบกับร่างกายคนครับ ก็จะอยู่ประมาณเลยหัวเข่าจนถึงประมาณครึ่งขาท่อนบนครับ หรือถ้าเอาง่ายๆคืออย่างที่ผมบอกเนาะว่าถ้าใครขี่รถรุ่นนี้อยู่ ถ้าน้ำสูงประมาณเกือบๆแถวถึงเบาะเนี่ยก็ไม่สมควรขี่ต่อนะครับ แต่ถ้าอยู่แถวเครื่องก็ขี่ไปได้เลยนะครับ อันดับที่ 3 ประเภทรถสปอร์ต ก็สำหรับประเภทรถสปอร์ตครับก็จะรวมนะครับพวก sport series ครับอย่างเช่น R Series นะครับหรือว่า CBR Series Ninja Series แล้วก็ยังรวมไปถึงนะครับพวก Naked Bike ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก CB Series MT Series Z Series นะครับ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงนะครับพวกตระกูล Touring นะครับที่เป็นพวกรถ Touring Sport อะไรเงี้ยครับ Sport Touring นะครับอย่างเช่น NT 1100 นะครับ Goldwing Tracer 900 GT เป็นต้นนะครับ หรือเอาง่ายคือพวกถังน้ำมันที่อยู่ด้านหน้านั่นแหละนะครับ ซึ่งรถประเภทนี้ครับ ข้อดีก็คือจะเป็นรถที่ใช้ลูกสูบแนวตั้งนะครับ และก็ความสูงจากพื้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสูงประมาณหนึ่งครับ และที่ทำให้มันลุยน้ำได้ลึกกว่าพวกรถ sport moped ครับก็คือกรองอากาศนั่นเองครับ โดยรถประเภทนี้ครับกรองอากาศเนี่ยจะอยู่แถวแถวใต้ถังน้ำมันเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่อาจจะมีบางรุ่นครับที่อยู่แถวแถวใต้เบาะที่นั่งคนขับนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่กรองอากาศนะครับมันอยู่สูงขนาดนั้นนะครับ ก็ทำให้นะครับมันลุยน้ำเนี่ยได้ ลึกขึ้นนะครับ แล้วก็กองอากาศเนี่ยที่มันเรียกได้ว่าหลบๆเข้ามาอยู่ข้างในครับทำให้มันสามารถเนี่ยหลีกเลี่ยงจากการปะทะน้ำเนี่ยได้โดยตรงครับ ถ้าให้นึกถึงคือพวกกองรถเวฟเนี่ยมันจะเป็นอยู่ด้านหน้าเลยใช่ไหมถ้าเราขี่รถเนี่ยไปชนคลื่นเนี่ยคลื่นมันก็จะซัดขึ้นมามิดกองเลยครับทางนั้นที่บางทีเนี่ยระดับน้ำนะครับ มันอาจจะไม่ได้สูงท่วมกองครับ แต่ว่ามันโดนแบบแรงปะทะมันก็เลยซัดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเครื่องยนต์ครับอยู่หน้ากองอากาศครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวแหวกน้ำครับทำให้น้ำเนี่ยไม่ปะทะกับกองอากาศโดยตรงนะครับ ก็เนี่ยครับก็คือข้อดีนะครับของการที่มีเครื่องเนี่ยเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็กองอากาศที่เรียกว่าอยู่หลังเครื่องนะครับ อย่างพวกสปอร์ตหรือว่าพวก Exciter เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งความสามารถนะครับในการลุยน้ำครับของประเภทรถสปอร์ตเนี่ยจะสามารถครับลุยน้ำได้ลึกนะครับประมาณ 80 ถึง 100 เซนติเมตรครับหรือว่า 1 เมตรนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่นะครับกับตำแหน่งของกองอากาศในแต่ละรุ่นด้วยครับ ถ้าอย่างรุ่นใต้เบาะเนี่ยก็อาจจะอยู่ 80 แต่ถ้าบางรุ่นเนี่ยอย่างเช่นพวกตัวพันเลยเนี่ยเรียกได้ว่ามันซ่อนเนี่ยอยู่ใต้ถังน้ำมันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่ได้สูงท่วมถังน้ำมันเนี่ยมันก็ยังสามารถขี่ไปต่อได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะเห็นภาพเนาะไอ้รุ่นที่แบบว่าเปิดฝาครอบถังน้ำมันออกมา แต่ไม่เจอถังน้ำมันเจอกองอากาศเลยอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ซึ่งถ้าให้เทียบนะครับความสูงกับคนแล้วครับถ้าเกิดว่าคน 170 เนี่ยความสูงประมาณ 80 ถึง 100 เซนติเมตรเนี่ยจะสูงอยู่ระดับประมาณสะโพกนะครับถ้าน้ำมันสูงประมาณนั้นครับใครที่ขี่รถสปอร์ตเนี่ยถือว่าอันตรายนะครับ ไม่สมควรที่จะขี่ผ่าไปนั่นเองนะครับ หรือเอาง่ายคือน้ำที่มันอยู่ใต้เบาะคนขับเนี่ยถ้ามันสูงประมาณนั้นก็คือไม่สมควรที่จะขี่ไปแล้วนั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 Enduro หรือ Motocross ก็สำหรับประเภทนี้นะครับ เป็นรถของ Enduro และก็พวก Motocross นะครับ ก็เรียกง่ายๆคือทรงเดียวกันแหละ เอาง่ายๆคือทรงวิบากนะครับ ซึ่งพวกรถ Enduro นะครับ หรือว่าพวก Motocross เนี่ย ก็ให้ยกตัวอย่างเลยพวกตระกูล CRF นะครับ 250 นะครับ 300L 300 Rally นะครับ ถ้าเป็นในฝั่ง yamaha ครับ ก็เป็น WR 155 นะครับ หรือว่า Tenere 700 นะครับ ถ้าเป็นของ kawasaki ก็เป็น KLX KLR อะไรก็ว่าไปครับ จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ พวกรถทรงวิบากเนี่ย ผมแทบไม่ต้องพูดกันเนาะว่าทำไมมันถึงติดอันดับที่2นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ลุย เอาไว้ลุยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงจากพื้นเนี่ยเรียกว่าสูงปรี๊ดนะครับทำให้นะครับมันมีความสามารถในการลุยน้ำเนี่ยที่สูงตามไปด้วยนะครับ ซึ่งความสามารถในการลุยน้ำของรถรุ่นนี้ครับจะสามารถครับลุยน้ำครับได้ตั้งแต่ 100 ถึง 110 เซนติเมตรนะครับ หรือถ้าให้เทียบกับตัวคนครับก็คือน้ำเนี่ยจะลึกอยู่แถวๆประมาณพุงเรานะครับ แต่ก็อาจจะมีบางรุ่นครับที่อาจจะลุยน้ำได้ถึง 120 เซนติเมตรครับขึ้นอยู่กับว่าความสูงของรถเนี่ยจะอยู่ตรงไหนแล้วก็กองอากาศเนี่ยจะอยู่ตรงไหนครับ บางตัวเนี่ยกองอากาศอาจจะอยู่ใต้ถังน้ำมันก็มีนะครับ บางตัวเนี่ยจะอยู่ใต้ที่นั่งคนขี่ก็มีนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ใต้ที่นั่งคนขับนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 100 110 120 ไม่เกินนี้นะครับ อันดับที่ 1 รถ Adventure ก็สำหรับอันดับที่ 1 นี้ครับก็ตกเป็นของรถ Adventure นั่นเองครับโดยรถ Adventure นี่ครับก็ให้ยกตัวอย่างเลยก็คือพวก CRF 1100 Africa Twin นะครับแล้วก็ KTM นะครับ 1290 Super Adventure นะครับ Ducati Multistrada นะครับเป็นต้น ซึ่งรถพวกนี้นะครับหลายคนเนี่ยดูสภาพแล้วเนี่ยอาจจะแย้งนะครับว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเป็นรถ Adventure ไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่พวกรถมอเตอร์คอร์สนะครับ มันจะลุยน้ำเนี่ยได้ลึกกว่าพวกมอเตอร์คอร์สจริงเหรอคำตอบคือจริงครับ โดยความสามารถครับในการลุยน้ำของรถประเภท Adventure เนี่ยครับจะสามารถครับลุยน้ำครับได้ตั้งแต่ 100 เซนจนถึง 130 เซนนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งของกองอากาศนั่นเองนะครับว่าจะอยู่ระดับไหนครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณนี้กันครับตั้งแต่100 เซนจนถึงประมาณ 130 เซนนะครับถ้าให้เทียบความสูงครับของคนนะครับสูง 170 เนี่ยความสามารถในการลุยน้ำของรถประเภทนี้จะอยู่แถวๆประมาณพุงของเรานั่นเองนะครับแถวๆท้องนะครับจะลุยน้ำได้ประมาณแถวนั้นนะครับซึ่งสาเหตุครับที่รถประเภทนี้ครับลุยน้ำได้ลึกกว่าพวกมอเตอร์ครอสหรือว่าเอนดูโรครับนั่นคือตำแหน่งของกองอากาศนั่นเองครับที่จะแตกต่างจากพวกมอเตอร์ครอสหรือว่าเอนดูโรครับที่รถพวกนี้จะอยู่ใต้คนขี่ใช่ไหมครับพวกเอนดูโรหรือมอเตอร์ครอสครับพวกกองอากาศนะแต่สำหรับรถ Adventure เนี่ยนะครับตำแหน่งกองอากาศนะครับหรือว่าพวก ram air หรือว่า ram air หรือว่าช่องดูดอากาศเนี่ยจะอยู่แถวหน้ารถนะครับและตำแหน่งกองอากาศเนี่ยมันจะอยู่ระดับเดียวกับถังน้ำมันเลยนะครับย้ำนะครับว่าระดับเดียวกับถังน้ำมันเลยนะครับถ้ายกตัวอย่างเลยคือกองอากาศของ CRF 1100 Africa Twin ครับนั่นแหละครับคือตำแหน่งเดียวกับถังน้ำมันเลยครับดูดเข้ามาจากข้างหน้าครับกองอากาศเนี่ยก็อยู่ตรงถังน้ำมันเลยนะครับและด้วยตัวรถนะครับที่มันสูงอยู่แล้วนะครับสูงพอๆกับพวก Enduro พวก Motocross เลยครับก็ทำให้ครับตำแหน่งกองอากาศของมันเนี่ยที่อยู่สูงไปแล้วก็อยู่สูงขึ้นไปอีกนะครับมันก็เลยสามารถเนี่ยลุยน้ำลึกได้มากกว่าพวกมอเตอร์ครอสหรือว่า Enduro นั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆเลยคือถ้าใครขี่รถรุ่นนี้ครับถ้าเกิดระดับน้ำเนี่ยไม่ท่วมเสมอนะครับระดับถังน้ำมันเนี่ยก็ยังสามารถขี่ต่อไปได้นะครับแต่ถ้าเมื่อใดครับระดับน้ำเนี่ยมันปริ่มๆกับถังน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าอันตรายนั่นเองครับแต่ถ้าใครรู้อยู่แล้วครับว่าช่อง ram air เนี่ยหรือว่าช่องดูดอากาศนะครับจากหน้ารถของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับก็ให้ดูตรงนั้นไว้เป็นหลักนั่นเองครับว่าอย่าให้น้ำเนี่ยมันถึงนะครับก็จะสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับไม่ต้องกลัวรถดับเลยนะครับก็เนี่ยครับคือรถที่สามารถลุยน้ำได้ลึกมากที่สุดในคลิปนี้นั่นเองครับสำหรับเจ้ารถมอเตอร์ไซค์แบบ Adventure นั่นเองครับก็จบกันแล้วครับสำหรับการจัดอันดับในคลิปนี้นั่นเองครับสำหรับ 7 อันดับรถที่ลุยน้ำได้ลึกมากที่สุดนั่นเองครับตามจริงก็ต้องบอกว่าเป็นประเภทเนาะเพราะว่าถ้าให้มาจัดอันดับนะครับรถแต่ละคันเนี่ยผมรับรองเลยว่าเป็นชั่วโมงก็ไม่จบครับแล้วก็บางทีเนี่ยมันก็แล้วแต่ กายวิภาคนะครับหรือว่าลักษณะของรถนะครับก็เลยขอจัดอันดับเป็นแบบประเภทแล้วกันครับแล้วก็บอกความสูงของการลุยน้ำเนี่ยโดยประมาณนะครับแต่ผมก็มีวิธีนะครับการดูนะครับว่ารถของเราเนี่ยที่เราขี่อยู่เนี่ยสามารถลุยน้ำได้ลึกแค่ไหนนะครับมาฝากเพื่อนๆครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไปสำรวจเอาเองครับว่ารถของเพื่อนๆเนี่ยสามารถลุยน้ำลึกได้แค่ไหนกันนะครับโดยวิธีการดูนะครับว่ารถคันนั้นลุยน้ำได้ลึกแค่ไหนครับไม่ยากเลยครับดูที่ตำแหน่งของกรองอากาศของเพื่อนๆนะครับว่ามันอยู่สูงแค่ไหนนะครับโดยการวัดครับก็คือตั้งรถให้ตรงครับแล้วก็วัดจากพื้นเนี่ยขึ้นไปถึงตูดกองอากาศครับไม่ใช่ว่าท่วมเสมอกองอากาศครับเอาแค่มันชนกับด้านล่างของกองอากาศแค่นั้นพอนะครับเพื่อนๆก็สามารถรู้เลยครับว่ารถคันนี้มันลุยน้ำได้ลึกเท่าไหร่นะครับแล้วก็การขี่รถลุยน้ำครับก็พยายามนะครับอย่าให้ขี่น้ำเนี่ยสูงกว่าระดับกองอากาศนะครับเพราะไม่เช่นนั้นนะครับน้ำเนี่ยอาจจะเข้ากองอากาศของเพื่อนๆได้ครับและทำให้รถเนี่ยดับเลยนะครับแต่ก็มีข้อแม้นะครับว่าเพื่อนๆต้องแน่ใจจริงนะครับว่าตั้งแต่กองอากาศจนถึงท่อ ID ลิ้นเร่งนะครับคอลีดนะครับหรือคอรีดนะครับจนเข้าเครื่องยนต์เนี่ยเพื่อนๆซีลมาดีนะครับปิดสนิทดีไม่มีรอยต่อไม่มีรอยแตกอะไรนะครับถึงจะขี่ได้อย่างนั้นครับแต่ถ้าเป็นซีลไม่ดีรัดคอลีดหรือท่อ ID เนี่ยไม่แน่นนะครับมีรอยแยกนะครับน้ำเนี่ยก็ยังสามารถเข้าได้อยู่นั่นเองครับเพื่อนๆต้องดูให้ดีก่อนนะก่อนที่จะเอาไปขี่ลุยน้ำแบบนั้นนะครับและสำหรับคนที่กำลังจะถามนะครับว่าน้ำเข้าท่อมันจะเป็นอะไรไหมนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นท่อเดิมมาจากโรงงานเนี่ยไม่เป็นอะไรแน่นอนครับต่อให้ท่อเนี่ยจมน้ำมิดนะครับถ้าเกิดว่ารถคุณยังสตาร์ทอยู่นะครับน้ำเนี่ยจะไม่เข้าเครื่องยนต์ของคุณแน่นอนนะครับคุณเนี่ยไม่ต้องเร่งเครื่องหรือว่าอาจจะเร่งหน่อยๆก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณนะครับไปแต่งท่อนะครับใส่ท่อเนี่ยจาก1นิ้วเนี่ยเป็น2นิ้วเนี่ยนะครับแล้วก็ยิงตรงมาเลยครับเป็นแบบแป๊บยิงตรงมาเลยครับอันนี้น้ำก็อาจจะเข้าท่อของคุณได้ครับเพราะว่าท่อเนี่ยมันไม่มีแรงดันพอที่จะดันน้ำเนี่ยสวนกลับมานะครับอันนี้ก็ระวังไว้นิดนึงครับแต่สำหรับท่อเดิมๆเนี่ยผมว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องไม่ดับตอนอยู่ในน้ำนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครขี่รถลุยน้ำแล้วนะครับแล้วเกิดอาการเครื่องดับนะครับก็มาดูคลิปนี้ของผมได้นะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมสอนอย่างละเอียดเลยครับถ้าเกิดว่าขี่รถลุยน้ำแล้วดับนะครับหรือว่ารถจมน้ำเนี่ยควรที่จะทำยังไงนะครับในการซ่อมแซมเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับเพื่อรถเนี่ยอาจจะติดชั่วคราวขี่ไปหาช่างได้อะไรอย่างนี้นะครับใครสนใจก็อย่าลืมไปดูนะครับก็โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับถ้าใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยของผมนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผม Exciter Rider ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับ